เติมสต็อกลูกฟุตบอล Molten กันแบบจุกๆเลย 2,000 ลูก สำหรับพี่ๆที่รอลูกฟุตบอล Molten นะคะ มีสีไหนที่พี่ๆยังรอกันบ้างคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาพี่ๆไปเปิดลังค่ะ เรามาลุ้นกันว่ามีสีอะไรเข้ากันบ้าง เริ่มจากลังแรกก่อนเลยนะคะ ในใจก็คิดเหมือนกันนะว่า จะเป็นสีที่พี่ๆรอกันอยู่หรือเปล่านะมาลุ้นกันค่ะ ว้าว ลังแรกค่ะจะเป็นสีส้มเงิน นี่ มีใครรอสีนี้กันอยู่บ้างคะสำหรับลังแรก ไปค่ะ ไปเปิดลังที่2กัน ไปลุ้นกันต่อค่ะ ว่าจะมีสีอะไรเข้ากันอีก ลุ้นลุ้นลุ้น คนเปิดก็ลุ้น คนรอก็ลุ้น ลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ ว่ามีสีอะไรเข้าอีก บอกเลยว่าสีนี้คือทีเด็ดค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ สีที่พี่ๆรอคอยแน่นอนสำหรับสีนี้ สีขาวแดง โอ้โห ของขาดไปอยู่พักใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เติมสต็อกให้เรียบร้อยแล้วสำหรับพี่ๆที่ไหนรอลูกฟุตบอล Molten สีไหนกันอยู่ รีบมาจัดกันในไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ